สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukan Channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukan Channel จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวนั่งเรือนะคะ ชมแม่น้ำสแกกรังค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ให้อาหารปลากันเหรอคะ <laughs> ไปซื้อใส่ขนมปังที่ไหนมาคะ ตรงตลาดเนี่ยเหรอ
ในตลาดนี่ก็มี
อ่า
แต่นี่กลับมาจากบ้าน
อ่าค่ะ อะไรค่ะ ถ่ายปลาหน่อย
ได้ได้
<laughs> โอ้ยปลาเยอะเลย นี่มันเขาอย่างงี้เขาก็ไม่ได้กั้นเนาะไม่เหมือนวัดท่าซุงเนาะมันเป็นปลาธรรมชาติเลยมั้งเนี่ย
แถวท่าซุงเยอะกว่า
ท่าซุงเยอะหนูเคยไป
ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่เอ่อท่าน้ำหน้าตลาดริมแม่น้ำสแกกรังนะคะ ที่เขาเอ่อตักบาตรทางน้ำตอนเช้ากันนะคะ เราก็มารอเรือที่นี่นะคะ เป็นเรือนำเที่ยวนะคะเล็กๆของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ระหว่างรอนะคะ เราก็เจอเด็กให้อาหารปลาค่ะ ก็ ดูปลาไปเพลินๆกันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็จะมีเรือนแพนะคะที่ชาวบ้านเขาอ่าอยู่กันมา ช้านานมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือเรือค่ะนำเที่ยวของเราค่ะ ตอนนี้ก็รับนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นเรือกันค่ะ
อืมตอนนี้เราก็จะ นั่งเรือเที่ยวนะคะ
อ่าค่าโดยสารเรือนะคะในการท่องเที่ยวค่ะ ถ้าเกิดว่าอ่าท่านที่มาคนเดียวนะคะก็จะเสีย หนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีหลายคนนะคะที่อ่ามาด้วยกันก็จะเสียแค่ประมาณ
ทดสอบทดสอบ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
นะครับยินดีต้อนรับสู่ Slow Life
เรามาฟังคุณยุทธบรรยายในการนำเที่ยวไปพร้อมๆกันนะคะ
ท่องเที่ยวเมืองรอง แต่ตอนนี้นะจะพาไปดูวิถีของชุมชนริมแควสะแกกรัง ซึ่งวิถีชุมชนแห่งนี้นะครับศิลปินแห่งชาติให้บทกลอนไว้ว่า ชาวแคผูกแพตั้งแค่ร้าน เรือนชานร้องกระชังขังปลาขาย ผูกไผ่เลี้ยงผักปักเสาราย สองชายฝั่งน้ำสะแกกรัง เทือกทิวลิ่วแลสแกกรัง รุ่มรักวังเวียงชีวาฉัตร ร่องเมืองอุทัยธานีคำ รุ่มน้ำสแกกรังเป็นนิจตา อาจารย์นวรัตน์คงไพบูลย์แต่เขียนแค่นี้ สำหรับเรือนแพที่เรากำลังเห็นนี้นั้นถือว่าเป็นอันซีนระดับประเทศเพราะว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทย นะซึ่งในสมัยก่อนนี้แต่ละจังหวัดมีหลายจังหวัด แต่ปัจจุบันนี้มีที่นี่ที่เดียว นอกจากนั้นแล้วยังเป็นเรือนแพที่มีชีวิตนะคำว่ามีชีวิตนั่นคือหมายว่า
มีวัดอะไร
ฮะ วัดโบสถ์ครับ ซึ่งเรือนแพแห่งนี้นั้นนะครับเป็นเรือนแพที่มีชีวิต ก็ประกอบด้วยการปลูก พืชน้ำต่างๆมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงปลาหาปลาทำประมง อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือการทำเกษตรลอยน้ำของชาวแพ ประกอบด้วยการปลูกผักบุ้งผักกระเฉดเตยหอมไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะวิถีชุมชนเรือนแพสแกกรังนี้นะครับมีประมาณสามร้อยเก้าสิบเอ็ดหลังคาครัวเรือนประชากรก็หกร้อยสี่สิบหกคนนะเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งนะที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีมีทั้งหมดสิบห้าชุมชนชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เจ็ดชื่อว่าชุมชนลุ่มน้ำสแกกรัง เป็นชุมชนขนาดกลางนะครับ สำหรับทางซ้ายมือนี่ครับอันนี้เป็นรีสอร์ทแห่งแรกของในเขตอำเภอเมืองอุทัยธานีก็ว่าได้นะครับพญาไม้รีสอร์ท คำว่าพญาไม้รีสอร์ทนี้หมายถึงว่าในพื้นที่นี้มีต้นยางนาขนาดใหญ่แล้วก็มีจำนวนมาก เจ้าของจึงนำมาเป็นโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์นะพญาไม้รีสอร์ทนั่นเอง
แล้วตอนนี้เป็นของพญาไม้ไหมคะ เป็นแพของพญาไม้อ๋อ
ใช่ครับมีทั้งบ้านให้คนได้มาพักอาศัย
อ๋อ พักได้ด้วย ลมแบบกำลังเย็นเลย เย็นสบายสบาย
มาดูทางขวามือบ้างนะครับทางขวามือนี้จะเห็นมีบ้านเรือนไทยสวยๆหลังนี้นะ คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านของท่านอดีตสส อดุลเหลืองบริบูรณ์นะเป็นบ้านเรือนไทยทำจากไม้สักทอง เป็นบ้านเรือนไทยทรงเจ็ดหมู่ เจ็ดหมู่คือมีเจ็ดหลังใหญ่นะอยู่ในรั้วเดียวกันนะ แต่มีไฮไลท์อยู่ที่บานประตูนะต้องซุ้มดอกไม้ดอกสีม่วงนะที่บานประตูนี้เจ้าของบ้านได้แกะสลัก ในเรื่องรามเกียรติ์ตอนมายราบสะกดทัพ พญาพิเภกนั้นดูดวงชะตาของพระรามเหนือจะมีเคราะห์หนุมานจึงอาสาแปลงกายให้ใหญ่ แล้วพระองค์ก็พาพี่ประทับในปากของพระเทพ ดังนั้นแล้วมายราชจึงควงกระบองแล้วก็พ่นหมอกควัน ทำให้ทหารทั้งหลายนั้นหลับแล้วก็ลักพาตัวพระรามไปในเมืองบาดาลหวังจะปลิดชีพ เมื่อหนุมานตื่นขึ้นมาแล้วจึงอาสาดำไปในเมืองบาดาลแล้วไปรบกับมัจฉานุ ซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นบุตรชายตัวเอง เรื่องรามเกียรติ์ตอนมายลาภสะกดทัพ นะครับสำหรับเรือนแพทางขวามือสามหลังนี้นะครับ เป็นแพของคนขับเรือนี่แหละครับ
อ่า
ก็จะเปิดเป็นโฮมสเตย์นะฮะ ประมาณนักสองเดือนข้างหน้า
สองเดือนข้างหน้าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเหรอคะ
ตอนนี้ยังขาดเรื่องไฟฟ้าประปาแล้วก็ที่นอน
ราคาค่าเช่าเท่าไหร่ครับ
ไฟฟ้าต้องโยงมาจากข้างบนลงมา
ว่าค่าเช่าเท่าไหร่ ค่าพักเท่าไหร่ ต่อคืน
ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่อยู่ที่พักเนี่ยนะ
ต่อคืนเท่าไหร่ครับ
เออประมาณคืนละแปดร้อย ประมาณนั้น
คืนละแปดร้อย
น้ำสแกกรังแห่งนี้นะครับมีต้นกำเนิดมาจากยอดเขางูประตูจังหวัดกำแพงเพชรเป็นทางน้ำไหลมาชื่อแควตากแดดหรือว่าแม่น้ำวังม้า ผ่านจังหวัดนครสวรรค์และก็จังหวัดเพชรบุรี เราจะว่าชาวเรือนแพนั้นมีความรักสวยรักงามนะจะมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ คล้ายๆสวนหย่อม บางรายก็ปลูกพืชผักสวนครัว เมื่อได้ปลามาแล้วก็สามารถทำเครื่องต้มแกงได้เลยนะครับ เรามองไปทางขวามือเห็นว่ามีอาคารหลังหนึ่งหลังคายาวๆสีม่วงสะท้อนแสง ซึ่งด้านด้านหน้าบันนั้นจะมีสัญลักษณ์ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ตรงนี้ก็คือศูนย์ฝึกอาชีพวงเดือน พระองค์ท่านได้มีดำริให้สร้างขึ้นมาโดยนำครูมาสอนในเรื่องการทำอาหารคาวอาหารหวานการร้อยพวงมาลัยการจัดดอกไม้การเย็บกระเป๋าการปั้นตุ๊กตาจากดินการทำหัวโขน ชื่อว่าศูนย์ฝึกอาชีพวงเดือนอาคมสุรธรรม ทางขวามือจะเห็นมีบ้านหลังหนึ่งสองชั้นนะหลังคาสีน้ำตาล เป็นบ้านทรงปัญญา บ้านชั้นสองนั้นจะมีจานสีแดงอยู่ใกล้ใบพัดกับพัดลมแอร์ หน้าบ้านจะมีต้นชงโคดอกสีม่วง บ้านหลังนี้เป็นบ้านส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า ซึ่งถัดไปนะฮะทรงสูงทรงต่ำหลังคาสีเขียวนั้นเป็นบ้านพระสหัส นะครับ ที่มีบันไดท่าน้ำลงมา สำหรับเรือนแพที่เขียนคำว่าห้ามเข้านี้ก็เป็นบ้านส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพเหมือนกัน ส่วนตัวบ้านนั้นนะครับบ้านเลขที่เก้าศูนย์ห้า สำหรับเรือนแพนี้แพเลขที่สองห้าเก้านะครับ แพเหลือน้อยมากนะฮะจะเหลือแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าหลังคาครัวเรือน มันมีปัจจัยสองประการด้วยกันที่ทำให้เรือนแพเหลือน้อยลง ประการแรกคือแพเจ้าของแพนะไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ในการจะขึ้นจะลงนั้นก็ต้องอาศัยเขาหรือเช่าเขาอยู่ ประการที่สองคือไม้ไผ่นะที่บรรทุกที่ทำให้แพลอยนั้นมีราคาสูง ในการเปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็จะมีในการเปลี่ยนใช้ระยะเวลาประมาณสี่ปีถึงห้าปีเปลี่ยนครั้งเนี่ยก็จะได้ทุนสูงนะครับ จึงทำให้ชาวแพบางรายเนี่ยปล่อยให้แพจม นะฮะละทิ้งแพไป บางรายก็รื้อแพไปปลูกบ้านใหม่ก็มี ลักษณะนี้ในสมัยก่อนมาจอดที่แม่น้ำสแกกรังนี้เป็นร้อยๆลำเลย เพราะอุทัยธานีนั้นจะมีพืชผลทางการเกษตรก็คือข้าวเปลือก ก็จะบรรทุกข้าวเปลือกมาจากอำเภอต่างๆนะฮะด้วยเกวียนบ้างด้วยรถขนาดเล็กบ้างแล้วก็บรรทุกลงเรือ เมื่อบรรทุกลงเรือเสร็จแล้วก็จะล่องตามลำน้ำสแกกรัง ไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปคืนลงสีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับคุณวีระโรงสีสแกกรังริเวอร์ครูซนะครับได้มาดัดแปลงเรือลักษณะนี้เป็นเรือบริการนักท่องเที่ยว ก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่มเครื่องเสียงไว้บริการ เผื่อครั้งหน้ามาเป็นหมู่คณะใหญ่นะตั้งแต่ยี่สิบคนขึ้นไปก็สามารถติดต่อสอบถามได้หรือเบอร์ที่กับผมก็ได้นะครับ จังหวัดแห่งนี้เป็นจังหวัดเล็กๆแม่น้ำสแกกรังนี้ก็เป็นแม่น้ำเล็กๆนะครับถึงกาลนั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านทรงเสด็จมาโดยลำน้ำสแกกรังนี้ถึงสองครั้งสองคราวด้วยกัน ครั้งแรกพระองค์ท่านเสด็จมาแบบเป็นทางการด้วยเรือยนต์กลไฟเมื่อวันที่แปดวันที่เก้าตุลาคมพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับรศหนึ่งสองศูนย์ เมื่อหนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ดปีที่แล้ว การเสด็จครั้งนั้นพระองค์ท่านได้พระราชทานพระแสงราชสัตตาวุธ ก็คือดาบนะที่มีด้ามและฝักประจำไว้ที่จังหวัดเจดีย์ นะครับ ครั้งที่สองพระองค์ท่านเสด็จมาแต่ข้างหลังนี้ไม่เป็นทางการนะพระองค์ท่านเสด็จมาด้วยการพายเรือและแจวเรือมา เมื่อวันที่สิบสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า รศหนึ่งสองห้านะครับเมื่อหนึ่งร้อยสิบหกปีที่แล้ว การเสด็จครั้งนั้นนะครับพระองค์ท่านเสด็จมาเป็นการเสด็จพระองค์ด้วยการพายเรือและแจวเรือมานะที่เราเรียกว่าการเสด็จประพาสต้นนะครับ สำหรับทางขวามือนะครับคล้ายๆพระปรางสีเหลืองเงินทองเขียวแดงก็คือศาลหลักเมืองประจำจังหวัดอุทัยธานี ศาลหลักเมืองนี้มองเข้าไปด้านในตรงกลางของศาลหลักเมืองจะมีท่อนไม้อีกท่อนหนึ่ง ท่อนไม้นี้ทำจากต้นคูนหรือต้นชัยพฤกษ์ แต่ที่ปรียอดนั้นนะครับได้บรรจุเส้นพระเจ้าของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตร ก็คือเส้นผมของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ สำหรับทางซ้ายมือที่เห็นนี้เป็นบ้านพักส่วนตัวทั้งหมดนะครับหลังแรกนี้เป็นบ้านของท่านอาจารย์ดรบัญชาชาราภิรมย์ ท่านเป็นอดีตหัวหน้าคณะสารศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถัดมานะฮะศาลาสีส้มนี้เป็นบ้านของคุณนครนะเป็นนักธุรกิจอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ถัดมารั้วสีขาวนี้เป็นบ้านของท่านสสคนปัจจุบัน ทางซ้ายมือนี้ถือว่าเป็นอาซีระดับประเทศนะครับเป็นแผ่นดินที่มีแม่น้ำล้อมรอบ เป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชื่อว่าเกาะเทโพ เกาะแห่งนี้นั้นมีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ ในสมัยก่อนนี้เกาะแห่งนี้ไม่สามารถจะข้ามมาได้นะครับถ้าจะข้ามก็ต้องว่ายน้ำข้ามมาหรือว่าพายเรือข้ามมา แต่สำหรับผู้ที่วิชาแก่กล้าก็จะเหาะข้ามมา แต่ปัจจุบันนี้มีสะพานข้ามมาถึงสี่สะพานจากแผ่นดินที่เป็นเกาะหาแผ่นดินใหญ่ สองสะพานใหญ่หนึ่งสะพานใหญ่ด้านหน้าเราที่รถใหญ่สามารถข้ามมาได้ นะครับ สองสะพานเล็กหนึ่งสะพานเล็กก็คือสะพานหน้าตลาดหรือสะพานวัดโบสถ์ที่เราเห็นนะฮะอีกหนึ่งสะพานเล็กก็คือสะพานโยน ก็ขึ้นไปจะโยนไปโยนมาหรือว่าสะพานแขวนนั่นเอง นะครับข้ามจากเกาะแห่งนี้มายังแผ่นดินใหญ่ ถ้าเราขับเรือไปประมาณสักเก้ากิโลเมตรทางขวามือจะมีวัดใหญ่วัดหนึ่งก็คือวัดท่าซุงหรือว่าวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นวัดขนาดใหญ่ในเชิงท่องเที่ยวในเขตอำเภอเมืองอุทัยธานีนะครับประกอบไปด้วยวิหารแก้วร้อยเมตรปราสาททองคำ วิหารพระห้าองค์วิหารพระกัสสปะ นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับเรือนะคะ เพื่อที่จะไปดูเรือนแพทางด้านซ้าย
นะครับเดี๋ยวผมจะพาเอ่อเอ่อกลับเรือนะฮะไปดูทางตอนเหนือของลำน้ำสแกกรัง
อีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตแบบ
จะพาไปดูเรือนแพ
slow life นะคะของชาวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
อยู่หลังนึงจะเป็นแพทรงโบราณนะครับที่เหลือหลังเดียวในประเทศไทยนะครับ
ใครที่มาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะคะ อย่าลืมมานั่งเรือเที่ยวนะคะ ที่ริมแม่น้ำสแกกรังค่ะ
นะครับประเทศไทยเรานี้เป็นประเทศที่มีศิลปะประเพณีที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ชาติใดในโลก สำหรับการร่องเรือในวันนี้นะครับผมจะขอเชิญบทพระนิพนธ์ของสมเด็จเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร เจ้าฟ้ากุ้ง ในสมัยยาตอนปลายเป็นเพลงกล่อมเด็กทั้งสามบทกลอนนะครับ
ค่ะและตอนนี้คนขับเรือนำเที่ยวของเรานะคะก็จะร้องอ่ากราบเพลงเรือนะคะของเจ้าฟ้ากุ้งให้เราฟังกันค่ะได้บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ
กิ่งแก้ว
ว่างๆไปเที่ยวบางไงจันทบุรี
พระ ทองทั่ว
ฮะ
ว่างๆไปเที่ยวบาง
ทุกพระทัย
ได้
แม่ เรือขบวนพ้นแล้ว เริ่มยิง ปลายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือตน งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพ้วพันนาราย พายอ่อนยับ จับนางงอน เอ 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 นาวา แม่นเป็นสนับ รวนลูกสัตว์ แสนยากร ห้าให้ เรือริ้วทิวธงสลอน สา อ่อนหลังครั้นคืนฟอง เอ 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 เรือคุด ชา ยุดนาคิว ชา ริวลอยมา พากันพยอง ห้า ให้ คนรักเอ่ยกายพายหอ ร้องโอเฮ โอเฮ มา เฮ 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 สุพรรณหงส์ ทรงผู้ห้อย งามสดช้อย ลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงตรงบิน กลิ่นลาดเกลื่อนเพื่อนตาชม เฮ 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 เฮ
Amazing สุดๆค่ะ ใครไม่มานั่งเองไม่รู้นะคะว่าบรรยากาศมันดีมากๆค่ะ
นะครับมาดูด้านหน้าบ้างนะครับด้านหน้าเห็นว่ามีภูเขาลูกหนึ่งนะครับขวางแม่น้ำสแกกรังนี้ไว้ ภูเขาลูกนี้นั้นในอดีตชื่อว่าเขาแก้วนะแต่ปัจจุบันก็คือเขาสแกกรัง เขาลูกนี้มีความสำคัญในจังหวัดประเพณีอย่างหนึ่งก็คือประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นการจำลองในสมัยพุทธกาลที่องค์สมเด็จเป็น แพของวัดชื่อแพบนน้ำ ในสมัยอดีตนั้นแพหลังนี้จะมีทำพิธีต่างๆเช่นงานบวชงานแต่งงานโกนจุกหรืองานมงคล แต่มีวาระสำคัญที่หน้าบานสามเหลี่ยมนะครับเงยหน้าดูจะมีป้ายวงกลมสีแดง ในวงกลมสีแดงนั้นหลวงปู่จารย์เขียนถึงรัชกาลที่ห้าเป็นภาษาบาลีว่า สุอภเปมหาราชารอสหนึ่งสองศูนย์ แปลว่ามหาราชพระองค์เสด็จมาดีนั่นเอง คือนี่คือราชาที่รัชกาลที่ห้าเสด็จมาณวัดแห่งนี้นะครับ เราเห็นว่าเรือนแพบางส่วนทาสีม่วง บ้านเรือนบางส่วนนั้นทาสีม่วง เพราะว่าสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชชนนีพระองค์ท่านทรงเสด็จมาจังหวัดนี้บ่อยครั้ง โดยเฉพาะยิ่งเมื่อวันที่สองเมษายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระองค์ท่านทรงเสด็จมาจังหวัดนี้และพระองค์ท่านจะมีอายุครบห้ารอบหกสิบพรรษา ด้วยความรักและเทิดทูนสถาบันชาวไทยจึงเพาะเป็นคาถาสีม่วงเพราะเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านเอง
นั่งเรือเที่ยวกันแล้วเราก็จะซื้อของฝากกลับบ้านกันค่ะ เราแวะไปที่แพป้าแต๋วกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วแพบ้านแต๋วนี่เขามาทางทางถนนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม แค่นี้
นี่คือเลี้ยงปลาใช่ครับน้ำมาดูได้นะปลาเยอะ
นี่นะคะแพบ้านแต๋วเขาก็จะมีของขาย เฮ้ยก็มีหลายอย่างนะคะ ซื้อของหน่อยค่ะ โอ้นี่เขาแบบ เขาเรียกอะไรนะกวนพุทราแบบนี้เลยค่ะ นี่พุทราที่อยู่ในกระทะ นะคะเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านนะคะ พุทรากวนแบบโบราณโบราณ ปลา ปลาย่าง นี่นะคะปลาย่างเขาก็
อร่อย
เป็นปลาส้มปลาอะไรคะ
ปลาจีนค่ะ
ปลาจีน
จ้ะ
ที่ป้าแต๋วเนี่ยนะ
ขายยังไงอะจ๊ะ
ปลาแก้ว
ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เนี่ย จ้ะโลนึง อันนี้ก็สั่งห้าโลแต่กลัวจะไม่ทัน
อ่า
โทรมาเอาอย่าเกินสามโมงนะตายเลย
เอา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 ถุงหนึ่ง เอาถุงหนึ่ง
จะทำอะไรทัน
ทันเหรอ
คือแค่นี้ค่ะ
ฮะ
ค่ะ ใครที่มาเที่ยวริมน้ำสแกกังนะคะ แล้วก็ร่องเรือค่ะ อย่าลืมแวะมาที่แพ ป้าแต๋วนะคะ เขาก็จะมีอาหารเป็นจำพวกปลาย่างนะคะ แล้วก็ น้ำพริกปลาย่าง ปลาส้ม พุทรากวนแบบโบราณค่ะ ก็ลองแวะซื้อหาไปทานกันได้ค่ะ โดยเฉพาะน้ำพริกปลาย่างขอแนะนำกันเลยนะคะ แพป้าแต๋วค่ะ หลังจากที่เราลงจากแพป้าแต๋วกันแล้วนะคะ เราก็ร่องเรือกลับมาขึ้นที่ท่าน้ำนะคะ ที่ตลาดริมแม่น้ำสแกกังค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Jarukun channel ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก่อนไปอย่าลืม Subscribe กดติดตามกันด้วยค่ะ